คุณผู้ชมคะ เชื่อว่าทุกคนคงทราบดีว่าการออกกำลังกายนั้นมีความสำคัญกับชีวิตของเรามากมายแค่ไหน แต่ก็อย่างที่ทราบกันอีกนั่นแหละนะคะ ว่าวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบัน โดยเฉพาะที่อยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครด้วยแล้ว การทำงานประกอบอาชีพและการเดินทางก็กินเวลาเกือบทั้งหมดของชีวิตในแต่ละวันแล้วล่ะค่ะ อย่างนี้เราจะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายกันจริงไหมคะ แต่วันนี้ปัญหานี้จะหมดไป เพราะว่าเรามีตัวอย่างของการออกกำลังกายที่ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการเดินทาง แล้วก็ยังทำกันได้ง่าย ๆ อีกด้วยล่ะค่ะ
สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่มีบางท่านนะครับที่มีโรคนะครับอย่างโรคความดันเบาหวาน และจากการตรวจเช็คสุขภาพเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อีกหลายท่านนะครับซึ่งมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นโรค เบาหวานโรคความดันสูง หรือเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจตามมาในภายหลังนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลก็มี แนวคิดที่จะส่งเสริมสุขภาพของเจ้าหน้าที่และของ ผู้รับบริการอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะติดปัญหาตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่หลายท่านเนี่ยไม่สะดวกในเรื่องของสถานที่และเวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายนะครับเราก็เลยตกลงกันว่าเราจะมีจัดเส้นทางนะเดินวิ่งนะครับภายในสถานที่ทำงาน โดยใช้ชื่อเส้นทางเป็นสัตว์ที่น่ารักน่ารักอย่างเช่นเพนกวิน
สำหรับเส้นทางนกเพนกวินที่ว่านี้จริงๆ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ใช้เดินกันตามปกติในอาคารของโรงพยาบาลนั่นเอง เพียงแต่ในตอนนี้นะคะ ได้ถูกกำหนดให้เป็นเส้นทางในการออกกำลังกายของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลไปแล้วล่ะค่ะ
ครับสำหรับเส้นทางนกเพนกวินนะครับก็จะเป็นเส้นทาง ที่อยู่ในเขตตัวอาคารนะครับก็จะได้รับความนิยมจากเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงตอนประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นหลังเลิกงานนะครับแต่บางทีก็เห็นญาติผู้ป่วยมาร่วมออกกำลังกายโดยการเดินตามเส้นทางนกเพนกวินด้วยครับ
เมื่อมีการกำหนดเส้นทางแบบนี้แถมยังตั้งชื่อซะน่ารักว่าเส้นทางนกเพนกวิน ก็ทำให้ได้รับการตอบรับจากเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลอย่างมาก ที่พากันมาเดินออกกำลังกายเป็นประจำในช่วงเวลาหลังเลิกงาน ส่วนจะได้ผลยังไงนั้น เราลองไปถามผู้ที่ใช้เส้นทางนกเพนกวินออกกำลังกายทุกวันกันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่จะมีเส้นทางตรงนี้นะคะ คือเราออกกำลังกายเนี่ยแทบน้อย แทบจะไม่มีนะคะ พอมีเส้นทางนี้เนี่ยทำให้เรามีการออกกำลังกายคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยบางที3 วันหรือ4 วันเลย ร่างกายเรากระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ อันนี้รู้สึกว่าอาการเครียดจากการทำงานเนี่ยเราจะผ่อนคลายได้เยอะเลยนะคะ
นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ เขาก็ยังมีเส้นทางอื่นๆ อย่างเช่น เส้นทางมังกรหรือเส้นทางไดโนเสาร์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการใช้พื้นที่ของโรงพยาบาล ให้กลายเป็นพื้นที่ออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะสำหรับหน่วยงานหรือว่าบริษัทไหนจะนำไปปรับใช้ก็ทำได้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้พนักงานมีสุขภาพที่ดีแล้ว ยังส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานนั้นมีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข